สมมติว่า ราคาปัจจุบันเราเห็นว่า เอ๊ะ กราฟมันเหมือนจะเข้าได้ เราชี้ดูเลยว่า ห่างจาก อี เอ็ม เอ ส้ม พอที่เข้าออเดอร์ได้หรือยังนะครับ ใน ไอ ยี่สิบ ถ้าจะ sell เราไปที่เส้นราคาสีส้มนะครับ ชี้แบบนี้ หกสิบห้า pip หกสิบห้าจุดเจ็ด pip ไม่พอนะครับ เพราะว่าใน ไอ ยี่สิบ เราต้อง แปดสิบ เก้าสิบ อ่า หนึ่งร้อย pip ขึ้นไปนะครับผม ดูคู่อื่นสิ ก็คือไม่น่าเข้านะครับ อย่าไปเสี่ยงเข้านะครับผม เราดูคู่อื่นนะครับ จาก อี เอ็ม เอ สีส้มนะครับ ขึ้นไป หกสิบหกจุดเจ็ด pip ก็ไม่พอ งั้นปล่อยไป แบบนี้คือเราทำแบบนี้นะครับ ถ้าอ่า sell นะครับ เราชี้ไปที่เส้นราคาสีส้มนะครับ ถ้า buy เราต้องรอเส้นราคาสีเขียว เราต้องอยู่ใต้เส้นอ่า อี เอ็ม เอ ส้มข้างล่าง อันนี้มันคือราคาขึ้นไปสูงเราจะ sell นะครับ เราจะไม่ buy แบบนี้ไม่พอนะครับ ต้องอ่าแปดสิบเก้าสิบขึ้นไปนะครับผม อันนี้ก็ไม่น่าจะถึงแล้วน่าจะใกล้เกิน เราไปที่ อี เอ็ม เอ ส้ม แล้วก็ไปที่สามเหลี่ยมด้านล่างนะครับ ก็ไปชี้ที่ราคาสีส้ม ห้าสิบเอ็ด ก็ไม่พอนะครับผม ไอ ยี่สิบ ไม่ได้ ลองดู ไอ เอ แปด นะครับผมว่าได้ไหม ไอ เอ แปด ต้อง สี่สิบห้า ห้าสิบ pip ขึ้นไปนะครับ สี่สิบห้า ห้าสิบ ขึ้นไปถึงจะเข้า ออเดอร์ สี่สิบห้า นะครับ แต่ว่ามัน ถ้าจะเข้า sell แท่ง ตรงนี้ต้องเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็อยู่สูงกว่าแท่งซ้ายมือนะครับผม ตอนนี้ไม่ทันละตกรถละ ถ้าตะเกียถ้าเข้าตรงนี้ทันนะครับผม ถ้าเข้า sell ตรงนี้คือทันนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ทันละ ห้าสิบสามจุดหก ก็เสียดายนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร รอโอกาสต่อไปนะครับผม ก็เวลาดูก็ดูแบบนี้เลยนะครับ นี่คือวิธีการดูแบบแบบ ปัจจุบันเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะลงมาแล้วนะครับ เข้าไม่ทันละ ถ้าเข้าตรงนี้ทัน สี่สิบห้า ตรงนี้ทัน แต่ว่าตรงนี้ไม่น่าจะทันละ สามสิบแปด ไม่ทันละ มันลงมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าตอน สี่สิบห้า ห้าสิบ ทันอยู่นะครับผม ดู อาร์ อี อาร์ สิ สามสิบหก ไม่ทันละ แต่ถ้าตรงข้างข้างบนเนี่ย อ๋อ ตรงนี้น้อยไป ปล่อยไป ถ้ามันไม่ถึง สี่สิบห้า ห้าสิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ไม่เป็นไร ปล่อยไป ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียดายครับผม ตรงนี้ก็คือไม่ ไม่น่าเข้าเซลล์นะครับผม อันนี้คือทำให้ดูว่า เอ๊ะ พอมันกราฟมันวิ่งปัจจุบันเนี่ย แล้วเราคิดว่า เอ๊ะ จะเข้าออเดอร์ เรามาชี้เลยว่ามันได้ไหม อันนี้ลงมาแล้วไม่ทันแล้ว แต่ถ้าเป็นข้างบนนะ ห้าสิบห้า เห็นไหม สี่สิบห้า ห้าสิบ ตรงเนี้ยทัน เข้าตอน สี่สิบห้า ห้าสิบ sell ตรงช่วงระยะราคา range ตรงนี้เนี่ย ทันนะครับ แต่ต้องให้เป็นแท่งเทียนสีเขียวขึ้นไปและอยู่สูงกว่าแท่งซ้ายมือนะครับ ถึงจะ sell นะครับผม โอเคนะครับ แบบนี้เวลาการดูปัจจุบันเนาะว่า เอ๊ะ ควรจะเข้าออเดอร์ดีไหม เราเข้าแบบนี้ ไปชี้ที่เส้น อี เอ็ม เอ ส้มเลย แล้วก็ดูว่า time frame ไหนเข้าได้นะครับผม ยี่สิบ เข้าไม่ได้ แปด แปด เข้าได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะทบทวนนะครับผมว่าสอนไปสามคลิปที่แล้วก็คือสอนว่าเอ้ยอธิบายไปอย่างละเอียดแล้วนะครับ ตะกี้ก็ให้ดูก็คือ เอ๊ะราคาปัจจุบันเราเห็นแบบเนี้ย แล้วก็เห็นว่าคือมันตกรถแล้วไงเพราะมันลงมาแล้ว ถ้าคุณจะเข้า ถ้าคุณเข้าออเดอร์ sell มันต้องอยู่สูงกว่าแท่งซ้ายมือก็คืออยู่ขึ้นไป นะครับ วิธีการเช็คนะครับ เอา อี เอ็ม เอ ส้ม อ่าเอา cursor ไปที่ อี เอ็ม เอ ส้มเนาะ แล้วก็กดสามเหลี่ยมด้านล่าง ลากขึ้นไปที่ราคา เส้นสีส้มที่วิ่งอยู่ราคา sell นะครับ หกสิบห้าจุดแปด ไม่พอนะครับ เพราะใน ไอ ยี่สิบ ต้องเป็น แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ขึ้นไป สำหรับ buy เนาะ สำหรับ buy เราจะต้องรอให้ แท่งสีส้มลงมาต่ำกว่าแท่งซ้ายมือถึงจะ buy เนาะ สำหรับ buy เราจะชี้ที่ถ้ามันราคามันวิ่งอยู่ด้านล่าง แล้วเราจะชี้ที่แท่งเออไม่ใช่แท่ง เราจะชี้ที่เส้นราคาสีเขียวนะครับผม นี่แปดสิบสองเห็นไหมแปดสิบเก้าสิบขึ้นไปแปดสิบ pip ขึ้นไปถือว่าโอเคสำหรับ ไอ ยี่สิบ แปดสิบขึ้นไปโอเคนะครับผม ผมจะชอบใช้ ไอ ยี่สิบ เพราะมันจะนิ่งกว่า ตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าออเดอร์ที่ แปดสิบ เก้าสิบ เอ่อกราฟก็กลับตัวไปทำกำไรได้นะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยมันลากไม่ไกล สมมติว่าคุณเข้าที่ หนึ่งร้อยอ่ะมันก็ลากไปประมาณ ยี่สิบสี่ pip เอง ประมาณ ไม่ไม่ ไม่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 ลากเกิน ห้าสิบ pip แน่นอนนะครับผม ถ้าเข้าที่ หนึ่งร้อย นี่ถือว่าดีมาก ถ้าถ้าคือคือแบบ เอ้ย ณ ตอนนั้นเข้ามาดูกราฟเนี่ย แล้วมันห่างจาก อี เอ็ม เอ ส้ม หนึ่งร้อย pip พอดีเนี่ย ถือว่าดีมากนะ ขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นเราเข้ามาดูมันเป็นเท่าไหร่ แบบเนี้ย เฮ้ย เราเข้ามาดูมันอยู่ที่ช่วง หนึ่งร้อย พอดี แบบนี้เราก็เข้า sell แต่หรือว่าจังหวะต้องดีก็คือ อ่า กราฟจะต้อง ถ้าจะ sell กราฟต้องสูงกว่าแท่งซ้ายมือ บางคนอาจจะ sell อย่างเดียว รอ อาจจะรอจังหวะ sell อย่างเดียวก็ได้ หรือบางคนอาจจะรอ buy อย่างเดียวก็ได้ หรือบางคนอาจจะรอเทรดสองทิศทางก็ได้ ทั้ง buy ทั้ง sell ก็แล้วแต่ว่า จังหวะใคร ใครมีจังหวะเข้าออเดอร์ยังไง แล้วแต่การเทรดแผนการเทรดแต่ละคน บางคนอาจจะชอบ เอ้ย รอ sell อย่างเดียวก็แล้วแต่นะครับผม อย่างตรงนี้ ถึงเราเข้าที่หนึ่งร้อยมันก็ลากไปที่หกสิบ หกสิบกว่า หกสิบกว่า pip นะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่ลากหกสิบกว่า pip แต่ว่า stop loss เราคือหนึ่งร้อยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันมัน ยากที่จะขาดทุนเหมือนกันถ้าเข้าที่หนึ่งร้อยนะ แต่เข้าที่เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ก็มีโอกาสที่จะ ลากไป ถ้าเข้าที่แปดสิบ เก้าสิบ ตรงนี้มันก็จะเป็นโดนมันจะโดนลากไปประมาณเจ็ดสิบ แปดสิบ pip แต่สุดท้ายมันก็กลับมา เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรเราสามารถปล่อยกราฟวิ่งได้ ถ้าเราเข้าที่แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเนี่ยมันลากไปไม่ไกลนะครับ แต่ถ้าเราเข้า early กว่า ถ้าเราเข้าน้อยกว่า แปดสิบ ลงมาคือ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วเราไปเข้าออเดอร์ เรารอยาวนี่เรา มีโอกาสโดนตัด stop loss ตัดขาดทุนได้ หรือถ้าไม่ได้สาย margin level อาจจะโดนล้างพอร์ตได้นะครับผม นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงรอเข้า ช่วงที่แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย pip ใน อาร์ เอ ยี่สิบ นะครับ และ สี่สิบห้า ห้าสิบ pip ใน อาร์ เอ แปด เพื่อที่ให้ไม่ต้องรอกราฟนานแล้วก็หรือว่าโดนลากนานเพื่อให้ มันพอกับจังหวะที่กราฟกลับตัวพอดีนะครับ แบบนี้ก็คือหนึ่งร้อยเลยนะ หนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าที่แปดสิบ เก้าสิบอะไร ถ้าเราเข้ามาดูแล้วมันเป็นหนึ่งร้อยก็โอ้ถือว่า perfect time timing เลยก็คือโอเคเลยเข้าที่หนึ่งร้อยหรือถ้าเราเข้ามาดูแปดสิบ เก้าสิบก็โอเค คือแปดสิบขึ้นไปก็ถือว่าโอเคละนะครับ แต่อย่าลืมว่าถ้าจะ buy แท่ง สีส้ม นะครับ จะต้อง แท่งเทียนเนี่ยจะต้องลงมาต่ำกว่าแท่งซ้ายมือถึงจะเข้า buy เส้นราคาสีเขียวต้องอยู่ใต้กราฟด้วยนะครับผม ถ้า sell เส้นราคาสีส้มมันต้องอยู่บนกราฟนะครับผม แล้วก็ sell ด้านบน buy ด้านล่างนะ แล้วก็ดูแบบนี้แหละว่ามันห่างเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ดูลักษณะกราฟด้วยว่า เอ้ย มันควรเข้าดีไหม เข้าได้ไหมนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตรงนี้หกสิบไม่พอนะครับ ปล่อยไปไม่ต้องไปเสียดายบอกแล้วนะครับผม รอเข้าที่แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ที่สำคัญดู ซี ซี ไอ ไอ เอส ไอ ช่วยกันประกอบนะครับ เท่านั้นเองไม่มีอะไร นี่คือวิธีการดูก็ทบทวนให้ฟังนะครับผม ก็ลองไปฝึกตามนี้ดูว่า เอ้ยทำกำไรได้บ่อยไหมทำกำไรได้ดีแค่ไหน แม่นยำแค่ไหนนะครับผม เรามาดูว่าก่อนกลับตัวเนี่ยมันเท่าไหร่ เจ็ดสิบสาม ที่จริงมันไม่พอตรงนี้ก็คือปล่อยไปเลยนะครับผมไม่ต้องไปเสียดายถ้าแปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยโอกาสเข้าแล้วที่จะทำกำไรที่จะโดนลากมันก็น้อยกว่าที่จะเสียเยอะหรือว่า โอกาสที่จะเสียเยอะเนี่ยน้อยลงแล้วก็โอกาสที่ล้างพอร์ตเนี่ยก็น้อยลงนะครับผมหรือแทบจะไม่มีเลยถ้าถ้าเราเข้าที่แปดสิบ เก้าสิบเนาะ ตรงนี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกเพราะฉะนั้น ถ้าคุณเข้า buy ถ้าเกิดเข้ามาเฮ้ย โอ้ยมันถ้าเกิดคุณเข้ามาหรือว่าตั้ง price alert เอาไว้ที่แปดสิบ เก้าสิบแล้วอุ้ยช่วงเวลานั้นกราฟมันวิ่งพอดีแล้วคุณมาเข้าที่ประมาณหนึ่งร้อยแบบเนี้ย หนึ่งร้อยหรืออะไรที่มันแบบต่ำกว่าแท่งซ้ายมือแล้ว คุณก็สามารถทำกำไรได้สบายๆเลยนะครับผม โอเคก็เอาไปฝึกตามนี้นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ ทบทวนให้ฟังเฉยๆครับ ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ย้อนดูสามคลิปที่แล้วนะครับตั้งแต่ อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นมา อี พี หนึ่งห้าศูนย์ขึ้นมานะครับผมแต่ถ้าอยากรู้ทั้งหมดเบสิกต่างๆสูตรต่างๆเทคนิคต่างๆที่สอนรวมๆไปเนี่ยก็ไล่ดูตั้งแต่ อี พี แปดสิบขึ้นมาหรือต่ำกว่า อี พี แปดสิบขึ้นมาก็ได้ อี พี สี่สิบหกขึ้นมาก็ได้แล้วแต่หรือจะดูทั้งหมดก็ได้ก็คือแล้วแต่นะครับผมเทคนิคไหนดีแล้วก็นำไปใช้ปรับใช้นะครับผมแล้วก็พยายามพัฒนาอัปเดตเรื่อยๆว่าเฮ้ยเทคนิคบางเทคนิคแล้วก็เอามาอัปเดตพัฒนาอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับผมให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นที่สอนอยู่ตอนนี้นะครับจะ ได้ห่างจาก อี เอ ส้มเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับขอบคุณครับที่สำคัญคือเราต้องรอบคอบนะพยายามอย่ารีบเวลาจะเข้าออเดอร์ต้องรอบคอบค่อยๆดูไม่ต้องรีบนะครับผมให้มันอยู่ในเงื่อนไขที่เฮ้ยเข้าได้เข้าออเดอร์ได้แล้วสามารถทำได้แล้วจะไม่ต้องติดนานรอนานหรือว่าโดนลากเยอะเกินไปหรือว่าโดนลากไปจนล้างพอร์ตนะครับผมเพราะฉะนั้นรอบคอบดูดีๆ ซี ซี ไอ โอเคไหม ไอ เอส ไอ โอเคไหมนะครับผมห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ ส้ม ราคาโอเคไหมนะครับพยายามเช็คเดี๋ยวนี้ ตอนนี้เนี่ยแนะนำให้เช็คตลอดเลยก่อนเข้าออเดอร์เช็คไปที่ราคา ที่จะเข้าก่อนเลยถ้าจะ อ่า sell ไปที่ราคาสีส้มด้านบนนะครับผมด้านบน แบบนี้ถ้าจะ buy ราคามันจะอยู่ด้านล่างก็จะเป็นเส้นราคาสีเขียวตรงนี้ไอ้เส้นเนี้ยมันอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็เช็คตรงนั้นว่าห่างพอไหมนะครับผม อย่างเช่นตอนนี้ไม่ทันเราตกรถไปแล้วถ้าข้างบนนี้ก็ขนาดขนาดข้างบนนี้ยังไม่ได้เลยนะครับเจ็ดสิบสามเองไม่โอเคนะครับ ไอ เอ ยี่สิบ อาร์ เอ ยี่สิบนะครับผม ไอ เอ ยี่สิบเนี่ยจะต้องแปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นรอบคอบพยายามเช็คก่อนใจเย็นๆแต่แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยค่อยเข้าตอนนี้มันอาจจะขึ้นไปต่อได้อยู่ไง ที่เราไม่เข้าตอนนี้มันอาจจะขึ้นไปต่อได้อยู่ ไม่งั้นถ้าเราเข้าไปเนี่ยอาจจะโดนลากยาวได้นะครับผมถ้าเข้าตรงนี้เพราะอ่าอย่าลืมว่าแม็กซิมัมมันอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าเลยนะ ระยะการลากนะครับ เพราะแล้วคุณเข้าที่เจ็ดสิบมันโดนลากเยอะนะ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยก็ปาไปสามสิบ pip แล้วแล้วโดนลากอีกสมมุติถ้าเข้าไปหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ pip ก็ไปห้าสิบ pip แล้วมันไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้ารอเข้าที่แปดสิบขึ้นไปดีสุดแปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยจะได้ไม่ต้องโดนลากเยอะ ครับแล้วโอกาสกลับตัวก็เร็วขึ้นด้วย ก็เห็นตัวอย่างเห็นให้เห็นมีเยอะแล้วนะครับผมในอ่า คลิปที่ผ่านๆมานะครับผม ตรงนี้เก้าสิบเก้าเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าที่แปดสิบ เก้าสิบเห็นไหมถ้าแปดสิบขึ้นไปคุณเข้าเลยณเวลานั้นถ้าคุณเข้ามาดูกราฟแล้วเฮ้ยมันแปดสิบพอดีเลยแจ็คพอตเลยคุณดูเลยว่ามันสูงกว่าแท่งซ้ายมือเรียงแล้วคุณก็เข้า sell เลยนะครับผมหาจุดเปิดสวยๆแล้วจุดเปิดสวยๆสอนไปหลายรอบแล้วนะครับไม่อยากย้ำเยอะ นะครับจุดเปิดสวยๆคือเส้นราคาสีส้มอยู่บนแท่งเทียนสีเขียวด้านบนนะครับคุณกด sell ปุ๊บมันจะเป็นจุดเปิดที่สวยงาม แล้วก็สำหรับ buy ก็เส้นราคาสีเขียวที่อยู่อยู่ใต้แท่งเทียนสีส้มด้านล่างนะครับคุณกด buy มันจะเป็นจุดเปิดที่สวยงามนะครับผมโอเคนะไม่มีอะไรคือแค่อยากให้วิเคราะห์ดีๆณปัจจุบันชี้เลย อี เอ็ม เอ ชี้ไปที่ราคาที่เราเข้า sell ได้ไหม ถ้าไม่ได้ปล่อยไป อย่าไปเสียดายนะครับผมดังนั้นรอ ตอนนี้ก็ที่รอตอนนี้นะครับ อาจจะตั้งไม่ไม่ต้องตั้ง buy sell limit อาจจะอ่าตั้ง price alert เอาไว้ แล้วก็ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่า เอ๊ะ เดี๋ยวพอเรามาดูอีกทีหนึ่งมันขึ้นไปหรือยังรอมันขึ้นไปอีกหน่อยก่อน อาจจะค่อยเข้า sell แบบนี้นะครับผม ก็รอดูนะครับ แต่ถ้ามันลงมาก็ค่อยเปลี่ยนเป็นรอ buy แทนนะครับ บางคนอาจจะแค่รอ buy อย่างเดียวไม่เทรด sell เลย หรือบางคนอาจจะเทรด sell อย่างเดียวไม่เทรด buy เลย หรือบางคนอาจจะเทรดสองทิศทางทั้ง buy ทั้ง sell มันกลับไปกลับมานะครับผม ก็ตามนั้นไม่มีอะไร โอเคนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม